สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม MiraiboGo นะครับทุกคนก็เป็นเกม Open World นะครับฟาร์ม monster อะไรอย่างงี้นะเราจะจับ monster มาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราหรือคู่หูของเรา <laughs> ซึ่งเป็นเกมจับ monster แนวเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือสร้างบ้านนั่นเอง <laughs> เป็นเกมมือถือแรกของโลกเลยนะครับทุกคนที่เป็นเกมแนวนี้และเกมนี้นะครับทุกคนรับรองการเล่นข้ามแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกคนก็มาเล่นในคอมได้ด้วยนะเล่นในโทรศัพท์แล้วก็เล่นใน PC ได้ด้วยนะครับในเกมนี้นะครับทุกคนสามารถสร้างฐานจับ monster แล้วเราสามารถขี่ monster ที่เราจับมาได้ด้วยนะและ PVP กันได้หลายคนโดยมี monster คลาสสิกนะครับ100 กว่าชนิดเลยนะครับให้เราไปค้นหากันเกมนี้นะครับทุกคนเป็นเกมฟรีนะครับก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะแล้วก็ผมมีกิลด์ของผมนะครับก็คือกิลด์นี้เลยแบล็คคุงนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาได้นะเนี่ยหมายเลขกิลด์ก็ประมาณนี้เลยนี่มันเล่นเพลินจริงๆนะครับทุกคนช่วงนี้ผมคาดว่ากิลด์เซิร์ฟเวอร์ของเราจะอยู่ไปอีกนานดังนั้นทุกคนดาวน์โหลดเกมได้เลยนะครับแล้วมาออนไลน์กันไม่แน่ทุกคนอาจจะเจอผมด้วยก็ได้ จากที่ผมไปเล่นตัวทดลองมาแล้วนะครับทุกคนก็คือเซิร์ฟ beta นะโคตรสนุกอะบอกเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูและทุกคนนะครับสามารถมาเล่นกับผมได้นะครับทุกคนใน Discord ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับไปที่ห้อง #แบคคุงได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือโอ้โห โลกเยอะมากทุกคนแล้วก็คนเต็มเลยนี่โอเคมาทุกคนได้เซิร์ฟไปแล้วเราก็จะเกิดมาที่ที่หนึ่งนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องเป็นซ้อมนะ ไปแล้วจ้า นี่นะครับทุกคนก็เป็นโลกของ MiraiboGo นะครับ โอเคเราสามารถจับ monster อะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ อ๋อนี่คือเลือดเรากำลังเพิ่มอยู่อันนี้คือของใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ที่เขาเอามาตั้งไว้ของใครก็ไม่รู้นะคือแบบว่าเราเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะอันเนี้ย เล่นในทั้ง PC นะครับแล้วก็โทรศัพท์นะเกมนี้เดี๋ยวมาอ่านก่อนเฮ้ยเรามีข้อมูลน้องอยู่โอเคถ้าเราอยากจะสร้างอะไรนะทุกคนเราต้อง level up นะเนี่ยแล้วเราก็จะปลดล็อกอันนี้ไป โอเค เฮ้ยใครอ่ะสวัสดีครับโอ้หน้าโคตรแดงแต่ไม่หน้าเขาแดงจังสวัสดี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 เฮ้ยอย่าบอกแล้วเขาสร้างบ้านข้างบนอ๋อเขาก็ตัดไม้โอเคสาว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  อ๋อนี่คือเราแบบว่าเปิดจุด warp นะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวโอเคทุกคนก็จะมี monster หรืออะไรอย่างงี้นะครับเต็ม map เลย ฮะมาอีกคนนึงแล้วเหรอเพื่อน จับ <laughs> จับเพื่อนเว้ย ได้ปะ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 15%เอ้ยใจเย็นน้องใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนน้อง นี่ไงเรียบร้อยโดนไอ้จับดีงี้โอเคได้มาแล้วครับหนึ่งตัวเฮ้ยตัวแรกของเกมของเราโอเค เดี๋ยวเราจะจับตัวนี้เพิ่มนะครับจับตัวนี้เพิ่ม ได้ไหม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  ไม่ได้นะครับมันก็มีโอกาสได้กับไม่ได้เนาะเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นไว้ก่อนไอ้นี่จะตีเขาอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่ได้อีกแล้วเหรอ เขาทำอะไรกันไม่รู้แต่ที่รู้เราจับ monster โอ้โห เพื่อนดูดิเราไม่ได้เลยอะเพื่อนโอเคเราได้แล้ว โอ้โหไม่ได้อะไรวะเนี่ยเร็วๆนกจิบจิบขอได้ไหมบักนกจิบจิบ มันได้ยากจัง ไอ้นั่นล้มอีก <laughs> ทำไมมันล้มอีกแล้ววะแต่ที่จริงแล้วเราควรตีน้องนะครับให้แบบว่าเลือดน้องน้อยๆเนาะเราถึงจะจับได้โอเคมา เอามันเพื่อนเอามันเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บ monster แล้วก่อนอุ้ยผมเสีย ไอ้ลูกที่เก็บเนี่ยหลายลูกแล้วนะ ดูดิมันไม่ได้สักทีเว้ยเฮ้ยผมไม่ยอมผมบอกเลยผมไม่ยอมสรุปไอ้นี่มาลัดเรา <laughs> ฮาเลยนะโอ้โหถ้าครั้งนี้ไม่ได้ผมไม่เอาถ้าครั้งนี้ไม่ได้ผมไม่เอาละจริงถ้าครั้งนี้ไม่ได้ผมไม่เอาผมจะล่อมันด้วย โอเคเราสามารถต่อยเพื่อนได้ป่าวะ <laughs> ต่อยเพื่อนเฮ้ยแต่ว่าเราต้องไปหาไม้นะเนี่ยไม้กับหินเพื่อที่จะมาทำขวานหรือไม่ก็ทำบ้านนะแต่จริงอ่ะมันมีพวกสัตว์ขี่สัตว์อะไรพวกนี้เลยนะเฮ้ย อันนี้คือบ้านของใครนี่อันนี้เขตบ้านใครไม่ใช่บ้านเราแน่ๆอ่ะอุ้ยตรงนี้ก็เป็นบ้านคนเหมือนเดิมเหมือนกันเฮ้ยอะไรวะน่ะคือเหมือนเขาสร้างหมดเลยเหรอแถวเนี้ยคือแบบคุมอ่ะคือแบบไม่ให้ใครสร้างแล้วอ่ะตรงเนี้ยผมเห็นเจ้าของบ้านละโอ้เห็นละอยู่ทางซ้ายเห็นนะนั่นแหละเจ้าของบ้านนะผมว่าใช่ว่ะโอ้ยพี่ก็ยืนเท่เกินลูกพี่สวัสดีครับฮะ ไม่ใช่ว่ะมันคือพ่อค้า <laughs> ผมก็นึกว่าคนแม่งแต่งตัวเป็นคนเลยอ๋อพ่อค้าโอเค ไม่เงยก็ว่าอยู่แต่เป็นคนมันไม่60ตอนนี้มี0 บาทซื้ออะไรไม่ได้เลยโอ้โห ตัวโคตรใหญ่ใครจะไปสู้ก็ไปสู้นะแต่ว่าผมว่าเขาเป็นมิตรเว้ยและธรณีผมบอกเลยเขาเป็นมิตรเขาไม่ทำอะไรเราเชื่อผมปะเห็นนะ เห็นไหม เห็นนะ ปัดโธผมบอกแล้วมันกลัวผมมันกลัวผมนี่ไงตรงนี้จะเป็นหินปะ นี่ไงหินเก็บเลย2 อันสวยมีไข่ข้างหน้าด้วยเอาไว้ก่อนแล้วกันไข่มันลูกเล็กอะตัดไม้ทุกคนเราต้องทำที่พักตรงนี้แหละโอเคผมได้ไม้มาเยอะอยู่ประมาณ3 อัน <laughs> เฮ้ย15หรอผมนึกว่า3 อันโอ้โหโคตรเยอะโอเคเราจะทำโต๊ะครับก่อนนะครับทุกคน สร้างไว้ตรงนี้ดีกว่าโอเคตรงนี้แหละมาแล้วเราก็ต้องมาสร้างเองนะครับโอเคแล้วเราก็เลือกสูตร craft ได้เลยนะว่าเราจะ craft อะไรนะครับทุกคนนี่สมมติผมจะ craft เป็นขวานนะผมก็ใช้หิน5นะแล้วก็ไม้อีก5โอเคไม้ขาด2หินขาด1เฮ้ยเหมือนผมมีของอันนี้ด้วยนะทุกคนมันก็แจกมาใช้เวลาอีกครั้งเลยครับวันนี้โอเค กระเป๋าเต็ม <laughs> ใช่ย่นกระเป๋าเต็มเลยโอเคที่ผมเปิดกล่องเมื่อกี้นะครับทุกคนก็ได้มาประมาณนี้เลยนะโอ้โหโคตรเยอะผมบอกเลยโอเคต่อไปนะครับทุกคนเราต้องมาทำฐานของเรานะซึ่งฐานของเรามันต้องใช้เวล2โอเคเราเวล2แล้วเรียบร้อยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย มันต้องใช้แต้มเทคโนโลยีนะครับในการปลดล็อกนะโอเคผมจะ craft ขวาน craft pickaxe นะครับนี่เห็นนะแล้วเราก็จะไปขุดตรงนี้ เดือนเล่นช้าตอนนี้ผม craft กล่องยังไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าที่อยู่ก่อนนะครับโอเคดีที่หินอยู่ใกล้ๆเราต้องใช้ pickaxe ในการขุดนะมันจะมีโอกาสได้นี่ไงทุกคนแร่มิล่านะครับแล้วเราก็มาหัวข้อมิล่าแล้วเรากดสร้างโอเคเดี๋ยวบอกนะตรงนี้มันสร้างไม่ได้น่ะ <laughs> หนังชีวิตแล้วว่ะทุกคนโอเคเมื่อกี้นะครับทุกคนผมเพิ่มน้ำหนักนะโอเค โอ้โหวิ่งเร็วได้ทันทีโอ้สวรรค์โอ้ my god โอ้ลืมไปเลยว่ามันอัพเวลได้นะครับทุกคนแล้วแต่เราจะอัพเลยว่าเราจะอัพน้ำหนักเยอะหรือว่าจะวิ่งเร็วหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเร็วมีป่าวว่าไม่ <laughs> ตีแรงอะไรอย่างงี้โอเคซึ่งถ้าเราทำบ้านตรงนี้จะดีปะ ได้ทำเลยครับตรงนี้โอเคเราจะได้มีที่อยู่สักทีเราสามารถอัปเกรดฐานได้ด้วยนะแล้วก็เรามีที่เก็บ monster เราด้วยนะตรงนี้เราจะเก็บหรือเปล่าแต่เราจะเก็บก็เก็บไม่เก็บก็ไม่เก็บโอเคซึ่งผมจะสร้างอันนี้มากเลยสร้างกล่องเนี่ยโอเคผมจะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคสร้างเสร็จแล้วนะครับโอ้ ชีวิตที่ดีที่ลงตัว เอานี้เข้าไปเลยว่าตอนนี้เรามีไข่มีนี้นะเราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่ากองไฟได้นะเราสามารถทำอาหารได้เดี๋ยวดูก่อนนี่ไงกองไฟ ขาดแร่บิล่าอีกแล้ว เฮ้ยทำไมแร่นี้มันใช้เยอะกันจังอะโอเคผมไปขุดมาเมื่อกี้แล้วนะครับทุกคนได้มาแล้วเราจะวางกองไฟไว้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เลยโอ้โหเราไม่มี <laughs> เอาเนื้อมาเผาได้ไหมอ่ะเนื้อแรดธรณีเราต้องไปจัดการมันแล้วปะ <laughs> โอ้แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะเราจะรอดปะเนี่ยโอเคทุกคนผมเจอ monster ตรงนี้นะครับน่าจะเท่นะโอ้ครั้งเดียวไม่ได้เหรอเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนเราค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้เพื่อน เราค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้เอ้ยผม stun แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ผมบอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นตัวหลักผม เอาตัวนี้มันเป็นตัวหลักผมโอเค 28% 28 28ก็ไม่ได้ ขอไม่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  ไม่ได้ปะวะ ไม่ได้ไม่คิดเราโดนสตัน โอ้ 42% ไม่ได้ โอเค 42% ทุกคนถ้าเราโยนจากข้างหลังมันจะได้เยอะกว่าเดิมนะเปอร์เซ็นต์ โอ้โห 70% ทุกคนยังไงก็ได้เขาบอกเลย 70% 80 โอเคเราได้มาแล้ว โอ้ my god ได้ต่อไฟฟ้ามาด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไม้ตรงนี้นะครับให้หมดเลยนะผมจะสร้างบ้านเลยดีกว่าโอเคผมตัดจนควานผมพังนะครับโอเคแล้วถ้าเราจะปลดล็อกไอ้สร้างบ้านนี้นะทุกคนก็ต้องไปปลดล็อกอันนี้ก่อนนะนี่แถวนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นี่ชุดก่อสร้างนี่ทุกคนก็จะได้มานะครับเป็นสร้างบ้านซึ่งตอนนี้ของผมพังนะครับผมก็ต้องหาอะไรที่มาซ่อมได้นะนี่ไงศูนย์ซ่อมนะครับอันนี้เลยเราก็ต้องวางไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยโอเคเสร็จแล้วนะครับ ผมจะไปไหน จะไม่ได้วะนะโอเคเราต้องซ่อมอันนี้นะขวานนะครับเราต้องใช้หินกับไม้โอ้โหซึ่งหินกับไม้เราเหลือๆนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วพอซ่อมเสร็จแล้วเราก็ไปตัดกันต่อวันนี้ผมบอกเลยวันนี้ผมต้องได้บ้าน
A few moments later.
ในสุดเราก็ทางหมดแล้ว โอเคผมว่าจะสร้างบ้านนะผมสร้างบ้านตรงนี้เลยดีกว่า ได้เวลาว่ะทุกคนวิศวกรว่ะเราต้องทำพื้นก่อนนะก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะครับทุกคนนี่อันนี้ เอาไว้ตรงนี้เนาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ ทำไมตรงนี้มันวางไม่ได้เหมือนมันติดอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนโอ้ my god มันได้แค่ตรงนี้หรอโอเคงั้นเราก็ทำที่ใหม่เลยแล้วกันนะครับแล้วก็รื้อถอนให้หมดเลย <laughs> ด้วยความที่เป็นเนินหรืออะไรพวกนี้นะมั้งผมว่านะก็เลยแบบว่าทำให้วางยากหน่อยโอเคผมจะมาสร้างฝั่งนี้แล้วกันเฮ้ยฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้เลยอะฝั่งนี้ได้เลยอะ ได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเค วางต่อมาตรงนี้วางต่อมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเค เป็น ฮะ แกเป็นใครนี่ แกมาได้ยังไงนี่โอเคแล้วก็ทำเป็นทางขึ้นบ้านนะครับตรงนี้เลยได้ไหมอะตรงเนี้ยไม่ได้โอ้ my god ทำไมมันวางบนดามาได้นี่ต้องบันไดนี้ป่ะ อ๋อได้นี่บันไดนี้ได้บันไดนี้ได้โอเคมันมี2บันไดนะครับให้เลือกผมก็จะเอา3ที่ตรงนี้เลย ประมาณนี้แล้วผมก็จะสร้างเป็นอันนี้นะครับผมจะทำให้แบบว่ามีที่ยืนเล่นอยู่ตรงนี้นะข้างนอกอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้โอเคหน้าต่างเอาไว้ตรงนี้กับตรง นี้แล้วก็ ข้างล่างนี่นะครับทุกคนผนังต่อไปผนังโอเค เราก็จะวางต่อเนื่องไปคือทุกคนทำบ้านสวยกว่านี้ได้นะวันนี้คือแบบ เป็นสไตล์ของผมนะครับ สไตล์ขี้เกียจ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็หลังคานะครับหลังคาโอเคผมจะวางไว้อย่างนี้แล้วก็แบบนี้เฮ้ยดูดีขึ้นมาทันตาเห็นโอเคก็จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็จะวางอันนี้ไปนะข้างบน เรียบร้อยบ้านของเรานะครับตอนนี้ก็จะเหมือนแบบล้นๆหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ประตูโอเคประตูปิดฉากเลยตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วบ้านของเรานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นที่พักแรมของเรานะครับสวยนะผมบอกเลยต่อไปนะครับต่อไปเราก็ต้องตกแต่งข้างในซึ่งถ้าใครทำสวยนะครับก็สามารถมาทำได้นะ อย่างแรกเลยนะครับกล่องเก็บของเอาวางไว้แถวนี้ดีกว่า แถวนี้แถวนี้ วาง แล้วก็สร้างถ้าเราทำเตียงนี้เราต้องไปหาพวกขนกงขนแกะอะไรอย่างงี้ปะ ใช่ไหมเฮ้ยไม่ต้องใช้ใยโอเคได้แล้ว เราก็จะนอนข้างกล่องนะครับตรงนี้เลยวางแล้วก็สร้างโอเคเรานอนได้เลยนะครับ นอนที่นี่เลยโอเคนอนเต็มอิ่มแล้ว แม่งเอ้ยนอนได้ไม่กี่วินาทีมันต้องนอนพร้อมกันนะทุกคนต้นไม้ก็โตเรื่อยๆเนี่ยทำไปเล่นไปเฮ้ยแต่บ้านเราสวยว่ะอันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงจากใจเลยจากใจเลยปิดประตูก่อนแล้วใส่รหัสได้ปะ <laughs> เผื่อแบบคนอื่นมาอะไรอย่างงี้โอเค เรามาข้างบนตรงนี้แล้วเฮ้ยเหมือนมีซากอารยธรรมของคนอื่นนะของใครก็ไม่รู้นะตรงเนี้ยมีสะพานด้วยว่ะตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยโอเคเราอยู่นี่ที่เกิดเก่าเราอยู่นี่โอเคเฮ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรแล้วนี่เก็บอู้ใช่โอ้50 30 20เอาหมดเลยได้ปะทุกคนเหมือนแบบมันเป็นกล่องอ่ะดึงที่จริงเราดึงทั้งหมดก็ได้นะเนี่ยเฮ้ยได้ของใช้ฟรีเฉยเฮ้ยไอแสงเมื่อกี้ดีมากเลยนะถ้าใครจะเอาอ่ะจริงๆโคตรดีอ่ะโอ้โหตอนนี้มีคนมาสร้างอาณาเขตแบบเต็มเลยว่ะเฮ้ยไอตัวนี้ทุกคนว่าผมไหวกับมันปะ ว่าผมไหวกับมันปะ ผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวกับมันผมว่าผมไหวผมไหว จริง มานี่ เฮ้ยแล้วทำไมไม่ไปช่วยกันตีแล้วเฮ้ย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  แล้วต้องใช้ที่จับดีกว่านี้ปะถึงจะดีโอ้ย22%เลยนะเว้ยเฮ้ยถ้าผมได้ตัวนี้มาคือหมดเลยนะน่ะมันเวล9เลยนะโอเคไอตัวเวล12เราไม่เอาไว้เราเอาตัวเวล9นี่แหละเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ไฟกับไฟเป็นไงล่ะไฟกับไฟอ่ะเป็นไงล่ะ 7% 7ไม่เอาดิเอาดิผมไม่ยอมด้วยแล้วผมไม่ยอมไงแล้วผมไม่ยอมไงผมจับจากข้างหลัง จับจากข้างหลัง 20% โอเค โอ้โห ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ มันก็ต้องมี <laughs> เสียฟรีหนึ่งลูกโอ้ my god นี่ขอหน่อย 7% จับไม่ได้โอ้โห เอามาข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ยใครเฮ้ยตกใจด้วยว่ามีใครมาข้างๆ 14% โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้โห กว่าจะได้เฮ้ยอะไรเนี่ยกวางเหรออยากลองตัวใหม่ว่ะอยากลองตัวใหม่ว่ะ โอ้โหเฮ้ยจับมาได้แล้วได้เวล5โอเคมาน้องมาน้องมาโอ้โหเวล11เพิ่งเห็นว่าเวล11มาดิมาดิเวล9แล้วก็จับไปเลี้ยงมันก็เพิ่มขึ้นแค่2เวลเลยวะมันไม่ตีเราด้วยเฮ้ยมันไม่ตีเราด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ไปตีเราแต่มันตีเพื่อนเราแม่งเกือบตุยไปดีกว่าทุกคนผมว่าเฮ้ย โอ้ยเจ้าของเจ้าของ ตอนแรกก็ว่าจะปล่อยแล้วนะตอนแรกก็ว่าจะปล่อยแล้วนะ เป็นไมเคิลแจ็คสันหรอเมื่อกี้ <laughs> ถอยหลังนะตื้อดื้อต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 ื้อโอ้ ดึงทั้งหมด ตัวเต็มแย่แล้วว่ะทุกคน แย่แล้วว่ะเอาสักครึ่งนึง เอาครึ่งนึงแล้วก็เอาทิ้งเอาทิ้งได้ไหมทิ้งโอเค โอ้โหเลือดเหลือ147ไอ้74 4 47ไหนวะแต่เราได้ของมาเยอะมากโอเคเราจะวาร์ปกลับบ้านแล้วทุกคนเราจะวาร์ปกลับบ้านเราสามารถวาร์ปกลับบ้านได้ด้วยนะตรงนี้ไอ้มาแล้วบ้านนั้นแสนรักของเราอันนี้คืออะไรอะต่อมอ๋อต่อมไฟอันนี้ต่อมไฟ อันนี้ต่อมไฟฟ้านั่นต่อมไฟอ๋อโอเค ได้เบอร์รี่มานะครับทุกคนต้นกล้าเบอร์รี่เฮ้ยเราสามารถมาปลูกได้เนี่ยโอเคนะทุกคนถ้าใครอยากมาเล่นกับผมนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับใน Discord เลยนะครับทุกคนแล้วเป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับทุกคน MiraiboGo นะครับเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็โทรศัพท์เลยนะโทรศัพท์เล่นได้เลยนะผมบอกเลยเป็นเกมฟาร์ม Open World ที่แบบสนุกมากนะครับแล้วก็เล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับทุกคนโอเคถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับทุกคนหรือไม่ก็ไป search หาดูใน Play Store หรือ App Store นะครับพิมพ์ว่า MiraiboGo นะครับก็โหลดมาได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนลาทุกคนนะครับจุ๊บๆเฮ้ๆ